แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะ สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 30 ค่ะ มกราคม 2564 ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีเมืองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเจอกันอีกแล้ว แล้วก็บางท่านหลายๆ ท่านคงจะหยุดพักผ่อนละค่ะนะคะ พี่น้องค่ะเนาะ ทำงานมาทั้งสัปดาห์นี้เราก็หยุดพักผ่อนนะ แต่ว่าบางท่านก็ ยังต้องทำงานอยู่ ก่อนหน้านี้ป้าหมอได้ลงคลิปนะคะ2คลิปเด็ดๆนะคะ พี่น้องจ๋านะ <laughs> คลิปแห่งความบันเทิงนะดวงใครเฮงมีโชคลาภแล้วก็เลขนำโชค 12 ราศีใครต้องการเลขเด็ดๆประจำตัวประจำราศี2คลิปนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะนะแต่นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะจะโดนหรือไม่โดนขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมัน <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะนะ เอาเป็นว่าทุกอย่างบันเทิงนะเราก็จะได้ไม่จิตตกค่ะพี่น้องค่ะเอาละมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่กังวลอะไร อึดอัดแน่นะคะมืดแปดด้านนี่หาทางออกไม่ได้และในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่ายังแกะดาบไม่ได้อยู่ นี่ น่าจะในลักษณะของ ความรู้สึกนะกังวลนะคะในความรับผิดรับชอบของพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องของอะไรล่ะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยการเงินเป็นหลักล่ะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะด้วยภาระด้วยหนี้สินด้วยค่าใช้จ่ายที่จะต้องเกิดขึ้นในสิ้นเดือนแน่นะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่อยากจะบอกว่าแกะดาบได้ก็คือหยุดคิด <laughs> หยุดกังวลและทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะประเดี๋ยวก็ผ่านนะผ่านทุกเดือนละค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะน่ารอดทุกเดือนค่ะนะอย่าไปกังวลมันวันที่30แล้วแล้วก็วันที่31นะคะและเดี๋ยวเราก็จะผ่านนะนี่อย่างนี้เนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเรามีค่าใช้จ่ายนี่อย่างนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของภาระบ้างหนี้สินบ้าง ที่จะต้องใช้แต่พี่น้องวันอาทิตย์ไม่ต้องกังวลละค่ะเนาะมีเม็ดเงินเข้ามาแน่นอนทันการค่ะพี่น้องค่ะรอดค่ะ ว่าอย่างนี้ค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะโครงการอะไรเยอะแยะมากมายนะคะที่คิดไว้ในหัวนะ ก็เดือนที่2แล้วคือเดือนกุมภาพันธ์ ก็เอามาทำได้เลยนะคะพี่น้องนะจะสำเร็จนะไม่ใช่คิดแล้วก็วางนะยังไม่ได้เริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวเราจิตตกเราก็เอาเรื่องที่มันเป็นไปได้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะเนาะนี่สำหรับ7ถ้วยก็คือโครงการอะไรในหัวจับมาทำซะนะอย่าเพ้อฝันอยู่นะมัน คิดฝันกลางวันมันไม่เป็นจริงว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะ8217นะคะ8217นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยกินดีอยู่ดีมีสุขนะคะพี่น้องค่ะเริ่มสมบูรณ์มีเม็ดเงินเข้ามาเดเวอร์นี่นานๆได้ครั้งนะพี่น้องวันจันทร์นะเริ่มดีแล้วนะเข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยฉะนั้นทำมาได้ดีที่สุดนะในทุกเรื่องนะคะแล้วก็พร้อมกับการปล่อยวางไปด้วยในตัวนะ ยังคงที่จะมีเม็ดเงินเข้ามาก็จริงแต่ก็ยังมีรายจ่ายอยู่เพราะว่าดูว่ายังวิตกกังวลอยู่ในเรื่องของการเงินนะคะอ่ะเอาอย่างนั้นเริ่มดีละนะดวงเปิดนะคะพี่น้องวันจันทร์นะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ยังคงจะต้องทำงานลุยๆนะคะเห็นไหมคะ7ไม้เท้าและยังคงหนักอยู่ยังคงมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบในส่วนของบริวารครอบครัว ฉะนั้นก็ลุยๆไปค่ะพี่น้องคะนะไม่มีอะไรดีไปกว่าที่เราจะต้องทำงานละนะคะอ่ะ มาดูเลขนำโชคมี11แล้วก็27 11แล้วก็27ค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารสำหรับพี่น้องวันอังคารทำนายโดยรวมบอกว่ากลุ่มแล้วก็เครียดนะเรื่องอะไรล่ะประเด็นเดียวเลยคือเรื่องการเงินนะเพราะมันจะสิ้นเดือนแล้วกังวลด้วยวิตกกังวลด้วย กังวลวิตกกังวลเครียดนะและบอกว่าเนี่ยมันต้องใช้เงินเนี่ยถึงขนาดว่านอนไม่หลับนะคะ9ดาบนี่นะคะพี่น้องจ๋านะแล้วก็บางท่านก็อาจจะต้อง ใช้เงินไปกับบุตรบริวารในอย่างนี้นะแล้วก็อาจจะบุตรบริวารนั้นทำความเดือดร้อนที่เราต้องเสียเงินให้กับเขาหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋านะ ก็ยังไงแล้วก็ค่อยแกะก็ค่อยแก้ไปก็ค่อยหานะคะพี่น้องวันอังคารนะอย่ามัวแต่กลุ้มใจอยู่นะคะพี่น้องไม่งั้นเราไม่สบายนะนอนให้หลับนะคะอันไหนก็แล้วแต่ที่มันปล่อยได้ในแต่ละวันก็ให้ปล่อยนะอย่าเก็บเอามาคิด เราถึงเวลาหลับเราก็จะต้องพยายามนะทำจิตให้ว่างแล้วก็หลับนะคะพี่น้องค่ะนะ เราก็จะได้มีพลังนะคะ ในวันถัดไปนั่นเองนะคะนี่เป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องทำให้ได้นะคะพี่น้องค่ะนะนี่อย่างนี้นี่ฟืดนะคะก็คือเงินเนี่ยมีความวิตกจริตในเรื่องของการเงินมากมายคือพี่น้องวันอังคารเนาะสิ้นเดือนนี้ ดูว่ารอดไหมไพ่ทักนะแน่ <laughs> มันรอดอยู่แล้วแหละค่ะแต่ว่าขึ้นเดอะเดทเนี่ยเห็นไหมทักเก้าดาบมาเนี่ยก็คือเรานอนไม่หลับนะคะสุขภาพเราก็จะไม่ดีโรคเก่าก็จะกำเริบมีโอกาสที่จะต้องไปหา หมอเนี่ยไปโรงพยาบาลนี่อย่างนี้นะคะพี่น้องวันอังคาร นะฉะนั้นแล้วเนี่ยป้าหมอ ทำนายแก้เคล็ดหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจัญไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่ เป็นแบบนี้สาธุนะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข5 9 1 3 5 9 1 3ค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างเนาะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นนี่นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ ทำอะไรก็มีการที่ว่าระมัดระวังเนี่ยเดินอย่างระมัดระวังนี่ก็คือพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะแต่ในวันพรุ่งนี้ก็จะต้องระวังสองเรื่องก็คือเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องนะคะพี่น้องค่ะนะระวังให้ดีเจ็บไม้เจ็บมือนะโดนของแรงโดนของแหลมทิ่มแทงอย่างนี้ได้แล้วก็ในลักษณะของมีปากมีเสียงนะคะทะเลาะวิวาทขัดแย้งกันกับบริวารนะอันนี้ระวังสองเรื่องค่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้อาจจะพักผ่อนไปด้วยในตัวนะคะพี่น้องนะ อันนี้ในวันพรุ่งนี้ถ้ามินเมว่าจะเกิด2เรื่องนี้ก็ต้องนึกถึง Tower ไว้นะคะพี่น้องนะมันก็จะไม่เกิดนะเราจะได้ระมัดระวังค่ะโอเคค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร Devil เห็นไหม สองกรณี อารมณ์ความลุ่มหลงมัวเมา นะคะอารมณ์ความลุ่มหลงมัวเมาและก็ทำอะไรที่มีความเสี่ยง นะไม่ได้เลยนะคะพี่น้องค่ะนะเกิดความโลภก็ไม่ได้ซาตานขึ้นนั้นมันไม่ค่อยจะดีเลยในวันพรุ่งนี้นะคะห้ามทำอะไรเสี่ยงๆค่ะพี่น้องค่ะนะมาดูเลขนำโชคค่ะ16แล้วก็0 5 1 6และก็05ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นแน่ ก็กังวลกันใหญ่เลยนะคะเพราะว่ามันสิ้นเดือนนะกังวลในเรื่องของบุตรบริวารกังวลในเรื่องคนรักกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนี่เครียดหัวห้อยหัวทิ่มนะคะแล้วก็ภารกิจที่จะต้องรับผิดชอบนี่อารมณ์ก็ ไม่ดีนะทั้งหมดนะพี่น้องวันพุธต้องระวังเช่นเดิมวันพุธกลางคืนก็ต้องระวังเช่นเดียวกันกับพี่น้องวันพุธกลางวันเลยนะคะก็คือเราอ่ะเป็นราชินีถือดาบนะมันไม่ค่อยจะโอเคคือเอาใจใจตนเองอารมณ์เสียนะคะกับบริวารนะเครียดกลุ้มอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้กำลัง <laughs> ใช้อารมณ์อย่างนี้ไม่ได้มันไม่เกิดผลนะคะพี่น้องค่ะหน้านี่อย่างนี้นะและระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะพี่น้องค่ะนะ เอาอย่างนี้กันเลยค่ะในวันพรุ่งนี้และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร คิดความหลัง คิดในเรื่อง ที่ผ่านมาแล้วและในเรื่องที่แย่ๆติดลบ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะคะไม่งั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเสี่ยงดวงกันซื้อลอตเตอรี่สักครู่นี่ มันจะผิดเอานะคะเอาอย่างนี้นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะ อย่าไปคิดย้อนหลังนะคะอย่าจิตตกเด็กเป็นอันขาดเลยนะ ทำใจสบายๆนะอย่าไปคิดอะไรมันมากนะคะปล่อยวางซะบ้างนะคะคิดไปก็แค่นั้นนะ ประเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นมีทางออกทุกเรื่องนะพูดกันเดิมๆนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะนะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข6มีเลข1เลข2แล้วก็เลข5เลข6เลข1เลข2แล้วก็เลข5ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะจ๊ะแน่กำลังจะขยับขยาย นะคะรีรอที่จะโครงการอะไรสักอย่างหนึ่งบางท่านก็คิดที่ว่าจะเปลี่ยนงานก็ได้นะคะและในวันพรุ่งนี้ก็มีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องดีๆนะเช่นเรื่องของการงานเรื่องความมั่นคงของการงาน กิจการและเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของการเงินเรื่องของการแปลงทรัพย์สินเป็นทุนนะคะลดในเรื่องของความวิตกกังวลครุ่นคิดลงนะคะลังเลสงสัยอะไรที่เราคิดว่าเอ๊ะดำเนินการไปแล้วเนี่ย มันจะสำเร็จไหมหรืออย่างไรนั้นก็ให้คิดบวกเอาไว้เสมอว่า เราต้องสำเร็จและต้องตั้งใจทำให้มันดีที่สุดนะคะอย่างนี้10เหรียญขึ้นก็ไม่ต้องกังวลละค่ะอะไรที่ดำเนินการอยู่นั้นเนี่ย และ ดำเนินการมาแล้วยังไม่สำเร็จก็มีโอกาสสำเร็จสูงนะคะพี่น้องจ๋านะ จ้าพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรในเรื่องการงานกิจการดีมากมายค่ะพี่น้องค่ะเนาะใครที่ว่างงานอยู่ขยับขยายที่จะทำงานใหม่ก็จะได้งานทำนะคะในเร็ววันนี้นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะแล้วก็เลื่อนเป็นสเต็ปมั่นคงขึ้นค่ะ โอเคค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข910แล้วก็8นะคะ910แล้วก็8นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นโอ้ยลุยงานลุยงานนะคะแล้วก็เคลียร์งานนะคะเหนื่อยหนักนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า อะไรที่วางแผนเอาไว้เนี่ยอย่างเงี้ยนะวางแผนดีๆแล้วก็ลงมือทำตามแผนที่กำหนดเอาไว้เนี่ยมันจะสำเร็จนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะโดยไพ่เทพแห่งเวทมนต์นะสิ่งที่อยากจะบอกก็คืออะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้ที่มันเป็นเรื่องไม่ดีและรับผิดรับชอบเอาไว้คนเดียวถ้ามันหนักหนาสากันนั้นให้พี่น้องวันศุกร์ปรึกษานะคะปรึกษาขอความช่วยเหลือนะบริวารคนรักนะเขาพร้อมที่จะยื่นมือ ช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีนะคะ พี่น้องค่ะนะแล้วก็เลิกในเรื่องความวิตกกังวลลงนะอะไรที่เรารับเอาไว้เนี่ย คนเดียวนะแล้วเราแก้ไม่ทันเนี่ยก็อย่างที่บอกนะ เราจะต้องบอกกล่าวต้องบอกคนข้างเคียงอ่ะ เราไม่โดดเดี่ยวแน่นอนค่ะพี่น้องวัน ศุกร์นะแต่ถ้าเกิดว่านี่ปิดบังเอาไว้เนี่ยถึงเวลาเนี่ยมันจะช่วยเหลือกันไม่ทัน นะช่วยเหลือกันไม่ทันนะคะพี่น้องค่ะนะอันนี้พูดโดยรวมนะถ้าเป็นแบบนี้นี่เจ็ดดาบนี่ป้าหมอไม่ชอบเลยนะก็คือเรื่องของการที่ว่าเราอะทำอะไรแล้วมันหนักอะ หนักอยู่คนเดียวอะแล้วก็รับเอาไว้คนเดียวรับดาบอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินเรื่องบริวารเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องที่ไม่โอเคนะ แล้วก็เขาเรียกว่าฝืนอะนะคะแล้วก็พยายามที่จะแก้เองอะมันก็แกะไม่ได้อะพอถึงเวลาละล้มอะนะคนที่จะช่วยก็ช่วยไม่ทันนะอันนี้ก็คือพูดเตือนสติสกิดต่อมเอาไว้ถ้าพี่น้องวันศุกร์ถ้าเป็นแบบนี้นะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรเนี่ย The Star นะ The Star นั้นเนี่ยก็คือหมายความว่าถ้าเราทำอะไรนะเทพแห่งเวทมนต์ขึ้นน่ะ ทำตามแผนการนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันก็จะถึงดวงดาวแน่ นะโอกาสดีๆนะผลสำฤทธิ์เนี่ยรออยู่ข้างหน้าแน่นอนนะแต่ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะคะพี่น้องวันศุกร์นะสำเร็จแน่นอนค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข8มีเลข1มีเลข7มีเลข8มีเลข1มีเลข7และก็มีเลข1นะคะมีเลข8มีเลข1มีเลข7และก็มีเลข1นะคะพี่น้องวัน ศุกร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะดูนะคะพี่น้องวันเสาร์ราชินีเสาร์นะคะ ดีขึ้นค่ะพี่น้องค่ะเนาะในทุกเรื่องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ในหน้าที่การงานปรับปรุงกิจการนะคะปรับปรุงบ้านช่องใหม่ย้ายที่อยู่ใหม่ย้ายในตำแหน่งงานขยับดีขึ้นหมดเลยและพี่น้องวันเสาร์นะศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองนะในเรื่องของงานอาชีพอบรมคอร์สสั้นๆสำเร็จพร้อมกับ ปฏิบัติธรรมนะคะทำบุญให้ทานนี่อย่างนี้นะคะเป็นสิริมงคลกับพี่น้องวันเสาร์ละค่ะฉะนั้นราชินีเสาร์นะสิ่งดีๆรออยู่ความอุดมสมบูรณ์รออยู่นะคะพี่น้องค่ะนะมุ่งมั่นตั้งใจนะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปค่ะ สำเร็จแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะนะดีค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรน่าลุยเลยงานภาระงานออกเดินทางลุยงานติดต่อเจรจาขายของดี คือพี่น้องวันเสาร์ค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข3มีเลข1มีเลข4และมีเลข5ค่ะมีเลข3มีเลข1มีเลข4และก็มีเลข5ค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ ฉะนั้น ป้าหมออวยพรให้พี่น้องของป้าหมอทั้ง 8 วันเกิดนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยโชคลาภทวีคูณค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ